ครับก็สำหรับล่าสุดที่ไปดูทอล์กโชว์กันกับพี่เชียร์ก็แบบ ก็ตอนแรกคือผมเป็นคนที่แบบชอบดูทอล์กโชว์อยู่แล้วอะไรเงี้ยพี่เชียร์ก็เลยแบบ มีทอล์กโชว์ดีๆมาแนะนำอะไรเงี้ยเป็นพระท่านอาจารย์อะไรเงี้ยครับผม
เห็นเขาบอกว่าเรากับเชียร์แบบกระหนุงกระหนิงกันตลอดเวลา
ก็คือหลังจากจบละครวิมานมะพร้าวเราก็คุยกันเราก็ติดต่อกันอยู่อะไรเงี้ยฮะก็ยังคิดถึงทีมงานถ่ายทำอยู่อะไรเงี้ยก็ยังคุยกันฮะก็ยังมีอะไรก็ยังปรึกษากันอยู่ครับ
แฟนๆก็ลุ้นไงเราคู่เราพอ
มันมี เออ
มันจะเป็นไปได้ไหมยังไง
มีคนสร้างแฟนเพจแล้วเป็นแบบธันวาเชียร์จิ้น
CT ครับก็คือตัวผมเองก็ได้ทราบข่าวเหมือนกันนะเพราะว่า มีกระแสมาแรงเหมือนกันเพราะว่า มีแต่คนแบบจิ้นนอกจออะไรเงี้ยคือแบบบางทีเราเล่นละครแล้วแบบคือคนดูเขาเขินอะไรเงี้ยฮะคือ <coughs> ล่าสุด มันเป็นงานที่ขอนแก่นฮะคือผมไปร้องเพลงกับพี่เชียร์แล้วก่อนที่จะขึ้นเวทีอะไรเงี้ยเราผมกับพี่เชียร์ก็ซ้อมกันอะไรเงี้ยแล้วผู้จัดการพี่เชียร์ก็เลยแบบก็เลยมองพวกเราสองคนแล้วบอกว่าเราเข้าใจแล้วว่า ทำไมแฟนๆถึงจิ้นกันคือพอเขาดูแล้วเขาเขิน
เรา
และตอนนี้คือสนิทสนมกันมากเลยใช่ไหมคะแล้วมีโอกาสที่จะพัฒนาความสัมพันธ์บ้างไหม
ก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน คือเรื่องสนิทสนมคือเราเข้าใจกันมากกว่าคือแบบเรามีอะไรแล้วเราคุยกันเราปรึกษากันคือตัวพี่เชียร์เองเป็นคนตรงไปตรงมาอะไรเงี้ยคือผมเป็นคนที่แบบ ก็ถือว่าเป็นพี่ ในวงการที่สนิทที่สุดแล้วอะไรเงี้ย
จริงๆเราโอเค
แล้วโอกาสพัฒนาคะ
จริงๆเราโอเคไหมกับสาวที่โตกว่าถ้าจะต้องคบหาอะไรอย่างเงี้ย
คือตัวผมไม่ได้วางเรื่องอายุเป็นเงื่อนไขในการแบบจะมีแฟนหรือว่าอะไรอะไรอย่างนี้อยู่แล้วครับแต่ว่า เรื่องโตกว่าก็ไม่ได้คิดอะไรครับ
คนมาพี่เชียร์เล่นกับใครไม่ติด
ธันวาคะเห็นว่าล่าสุดแฟนคลับเหมือนแบบคลั่งจัดเอาดวงเรากับพี่เชียร์ไปดูให้หมอดูดู
ขนาดนั้นเลยครับ
ใช่แล้วคือเหมือนแบบหนังสือลงว่าดวงของเรามันเหมือนสมพงษ์กันด้วยรู้สึกไงบ้าง
เรื่องนี้ก็ตัวผมเองก็ยังไม่ทราบเหมือนกันว่ามีการทำอะไรแบบนี้ด้วยแต่ว่า
อือหือ อืม อือหือ
คือ ก็โอเคครับถ้าคือผมจะรู้สึกแย่มากกว่าถ้าแบบดวงผมไม่เข้ากับคนอื่นอะไรเงี้ย
อืม
ถ้าดวงเข้ากับคนอื่นก็รู้สึกดีมากกว่าครับ
อืมแต่ในหนังสือมันเขียนว่าเหมือนแบบดวงเราสมพงษ์ที่จะเป็นเนื้อคู่กันได้เลยอย่างนี้ อืม
ก็เนื้อคู่เลย ก็ดีใจครับ
อืม
มีโอกาส
เขินนะดูเขินนะ
แล้วตัวจริงมีคนที่คุยอยู่แล้วหรือยังคะ
ก็ดีใจ ก็สำหรับตอนนี้ก็ยังไม่มีฮะก็ยังคุยกันเรื่อยๆอยู่ ก็มีแต่พี่ๆก็มีแต่เพื่อนๆในวัยเรียนนี่แหละฮะ
มีหรือยัง
คนพิเศษก็ตอนนี้ก็ยังไม่มีครับ
พี่เชียร์ถือว่าพิเศษหรือยัง
ย้อนกลับมาเรื่องดวงนิดนึงค่ะเราเป็นคนเชื่อเรื่องดวงหรือว่าอะไรบ้างบ้างหรือเปล่าเอ่ย
ย้อนกลับมาเรื่องดวง ตัวผมก็ไม่ได้ลบหลู่อะไรครับก็เชื่อฮะ
อือหือ
ก็เป็นเรื่องอะไรที่แบบว่า
อืม
ก็ไม่ลบหลู่อะไรเงี้ย
มีเรื่องทำนองนี้บ่อยไหมคะที่แฟนคลับเอาดวงเราไปดูอะไรอย่างเงี้ย <laughs> พี่เชียร์เขินสิเขินอะไรกัน
ไม่อันนี้ก็ไม่ทราบเหมือนกันครับแต่ว่าก็อย่างที่บอกฮะก็ถ้าดวงแบบ
อือหือ อืม
ดวงสมพงษ์กับคนอื่นก็คงจะดีกว่าไม่เข้ากับคนอื่นอะไรเงี้ย
พอมาเป็นพี่เชียร์แล้วเป็นไงบ้างคะถ้าดวงสมพงษ์กัน
ก็รู้สึกดีใจครับที่แบบ คนเขาอยากให้แบบเราเป็นคู่กันอะไรเงี้ยเพราะว่าคือตัวเราเองแล้วแบบเราก็ไม่เข้าใจเหมือนกันคือเราร่วมงานกันมาบ่อยแล้วแบบเวลาเราคุยกันแล้วมัน เรารู้สึกว่าเคมีมันเข้ากันอะไรเงี้ยพอทำงานด้วยกันแล้วเข้าใจกันอะไรเงี้ย
แฟนคลับก็มองว่า พี่เชียร์เล่นกับใครไม่จิ้นแล้วต้องเล่นกับธันวาเท่านั้น
<laughs> ขนาดนั้นเลยครับก็ ไม่อยากให้คิดอย่างนั้นนะครับเพราะว่าแต่ละคนก็แบบ เจองานแตกต่างกันอะไรเงี้ยอย่างเช่นวันนี้ผมก็มา ประกบกับพี่แพรอะไรเงี้ยก็อยากให้มองว่า
อืม
เป็นการทำงานที่แบบร่วมกับคนอื่นได้อะไรเงี้ยครับผมไม่อยากให้มองว่าแบบต้องเล่นกับผมคนเดียวเท่านั้นอะไรเงี้ย
อืม
จริงๆทางเชียร์เขามีท่าทีอะไรที่เรารู้สึกไหมว่าเอ้ยก็ดูแบบอะไรกับเราเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ย
นั่นไง ก็พี่เชียร์เขา <laughs> ทางพี่เชียร์เขาก็แบบก็เป็นเพื่อนผู้หญิงในวงการที่แบบผมสนิทที่สุดแล้วอะไรเงี้ยก็มีอะไรก็คุยกันก็ล่าสุดก็แบบ เชียร์ทีมฟุตบอลเดียวกันอะไรเงี้ยก็แบบ
ทุกอย่างดูมันไปทางเดียวกันหมดเลยเนาะ
ใช่ดูมันไปด้วยกันได้
เออ
ดูมันเริ่มไปในแนวเดียวกัน
ไม่น่าเล่าให้ฟังเลย <laughs> ก็นั่นแหละฮะก็มีอะไรก็คุยกันก็ปรึกษากันเพราะว่าก็มีเขาคนเดียวที่แบบสนิทสนิทอะไรเงี้ยสนิทที่สุดในวงการแล้ว
เรียกว่าตรงสเปคไหมคะ
เรียกว่าตรงสเปคไหมคือผมเป็นคนที่ชอบคนตรงไปตรงมาอยู่แล้วคือเขาเป็นคนที่แบบรู้สึกยังไงก็พูดออกมาอย่างนั้นผมก็รู้สึกว่าเขาจริงใจดีอะไรเงี้ยก็
หรือว่าเป็นเพราะเราแบบไม่อยากคิดมากไปกว่านี้เพราะว่าเรามีสาวมหาลัยอยู่แล้วหรือเปล่าเอ่ยเด็กที่คงนิเทศอะไรอย่างนี้อยู่แล้วหรือเปล่า
คือตัวผมก็ไม่ได้เป็นคนที่แบบว่า ฮอตอะไรขนาดนั้นก็แบบ ก็มีคุยคุยบ้างแต่ว่า ถ้าบอกว่าไม่ได้คุยก็มันก็คงไม่จริงอะนะฮะก็มีคุยคุยบ้างแต่ว่าก็เป็นเพื่อนๆกันนี่แหละครับก็เป็นเพื่อนๆที่แบบเรียนด้วยกันเพื่อนๆที่แบบศึกษากันส่วนเรื่องอนาคตก็ต้องรอดูกันไปก่อนนะครับ
อันนี้หรือเปล่าคะที่ทำให้เราแบบเชียร์แบบไม่ลุ้นไม่ขึ้นอะไรอย่างเงี้ย เพราะสาวมหาลัยคนนี้หรือเปล่า
ลุ้นลุ้นเป็นอะไรครับ <laughs> ก็ไม่ถึงขนาดนั้นฮะก็คือตัวผมก็ไม่ยังไม่ถึงเวลาที่แบบว่าจะพร้อมที่จะมีแฟนอะไรเป็นตัวเป็นตนเพราะว่าตัวผมเองก็ยังแบบ
ลุ้นเป็นแฟน
ยังเรียนอยู่นะฮะแล้วก็ยังทำงานอยู่เรื่อยๆอะไรเงี้ยก็อยากจะทำสองอย่างนี้ให้ดีที่สุดก่อนอะไรเงี้ยส่วนเรื่องแฟนส่วนเรื่องอะไรก็ต้องรอดูกันต่อไป
เพราะว่ากลัวเรตติ้งตกหรือเปล่าคะ
คือผมไม่ได้คิดอะไรขนาดนั้นฮะคือเป็นเรื่อง เรื่องเรตติ้งมันอยู่กับจังหวะมากกว่าฮะเพราะว่า ตัวผมไม่ได้ concern อะไรตรงนี้
ผู้จัดการห่วงด้วยหรือเปล่า
ผู้จัดการก็ไม่ได้ห่วงอะไรขนาดนั้นฮะก็เป็นที่ปรึกษาอะไรกัน ก็ถามผู้จัดการตลอดครับ
แต่ไม่บอกเรื่องส่วนตัวเขาเนาะ
ก็มีบอกบ้างฮะก็ต้องเล่าทุกเรื่องให้เขาฟังอะไรเงี้ยเผื่อเขาแก้ไขปัญหาได้